ส่องโมเมนต์หวานเวียร์วิกกี้แม้ไม่มีรูปคู่แต่อยู่ด้วยกันทุกที่ นับถอยหลังเข้าวันวิวาห์ สิบเจ็ด กรกฎาคม ก็จะมีโมเมนต์หวานๆพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์กับวิกกี้ว่าที่ภรรยา นอกจากเวียร์จะเพิ่งปล่อยภาพและแคปชั่นสุดซึ้ง สวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายให้เจ้าสาว โดยหลายคนแสดงความคิดเห็นมากมาย ต่างก็อิจฉาว่าที่เจ้าสาว แต่มีโลกโซเชียลออกมาแชร์ภาพน่ารักน่ารักหลายโมเมนต์ ทั้งว่าที่ภรรยาดูแลว่าที่สามีอย่างดีมากๆ ทั้งภาพเวียร์เปิดกล่องอาหาร และข้อความขอบคุณที่รัก และอีโมจิยิ้มแก้มแดงสุดแฮปปี้ นอกจากนี้ยังเผยโมเมนต์ที่หลายคนไม่เคยเห็น แม้เวียร์จะไม่ได้โพสต์ภาพคู่กับวิกกี้ว่าที่ภรรยา แต่ปรากฏว่ามีภาพน่ารักของทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดในโอกาสสำคัญต่างๆที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ